สุดอบอุ่น ภาพถ่ายพรีเวดดิ้งคุณครูในโรงเรียน บรรยากาศน่ารักและเล่าเรื่องราวได้ดี เมื่อเรากล่าวถึงถ่ายรูปพรีเวดดิ้งแล้ว หลายๆ คนอาจจะนึกถึงการใส่ชุดบ่าวสาวในสถานที่ต่างๆ ออกมาในมุมมองที่สวยงามหรูหรา แต่บอกได้เลยว่าถ้าเรามองนอกกรอบแล้ว การถ่ายรูปพรีเวดดิ้งนั้นสามารถเติมความสร้างสรรค์และดึงตัวตนและเรื่องราวของผู้ที่ถูกถ่ายออกมาได้อย่างสวยงาม และทำให้รูปออกมาสมจริง มีชีวิตชีวาพรีเวดดิ้งในโรงเรียน โดยล่าสุดทางเพจ ณ เมืองคอนเวดดิ้ง สาขาหนึ่ง อำเภอทุ่งสง ได้นำเสนอภาพถ่ายพรีเวดดิ้งสุดน่ารักและอบอุ่นของคุณครูคู่รักคู่หนึ่งที่ทำการถ่ายพรีเวดดิ้งบอกเล่าเรื่องราวความรักของทั้งคู่ ซึ่งทางเพจได้เขียนข้อความบรรยายเอาไว้ว่า ขอบคุณผู้อำนวยการที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายพรีเวดดิ้ง ขอบคุณเพื่อนครูและผู้ปกครองและน้องๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนที่มาเป็นส่วนหนึ่งในความทรงจำดีๆของคุณครูทั้งสองคนครับ ณ เมืองคอนเวดดิ้ง เรายังยืนหยัดในสไตล์งานที่เป็นเรา แฮชแท็ก ถ้าคุณเอาราคาเป็นที่ตั้งของการตัดสินใจ คุณสามารถไปได้ทุกร้าน แฮชแท็ก ถ้าคุณเอาคุณภาพของผลงาน แฮชแท็ก คุณคิดถูกแล้วที่มาหาเรา ณ เมืองคอนเวดดิ้ง โดยภาพที่ถ่ายออกมานั้น เรียกว่าสร้างความอบอุ่น ส่งต่อความสุขและความสนุกสนานของอาชีพคุณครูและเหล่านักเรียน ผ่านผลงานภาพถ่ายออกมาได้อย่างสวยงามและลงตัวมากๆเลยทีเดียว